ผมสตีฟกิล ผมกำลังจะนำเสนอการเอาชีวิตรอด จากสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก Minecraft เฮ้ย ดูนั่นสิ ผมเจอแหล่งน้ำด้วยแหละ ผมเผชิญความท้าทายที่ที่คุณไม่อาจอยู่รอดในหนึ่งวัน โอ้ยที่นี่มันมืดเหลือเกินน่ะ หากขาดการทักษะเอาชีวิตรอดที่ดีพอ ตอนนี้ผมอยู่ในที่สวรรณาดินแดนที่มีแต่ทุ่งหญ้าและเนินเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด เพื่อที่จะแสดงวิธีการเอาชีวิตรอดและออกมาได้ แล้วคุณจะพบกับผมสตีฟกิล